ส่วน
ครับ
Digital Wallet อันนี้เกริ่นให้ฟังก่อนกันแล้วกันนะคะว่าอย่าง Digital Wallet เนี่ยตอนนี้เริ่มมีเสียงของ ประชาชน เริ่มมีเสียงของพ่อค้าแม่ขายออกมามากขึ้นนะว่า
อืม
วุ่นวายขนาดเนี้ยไม่ลงทะเบียนหรอก วุ่นวายขนาดเนี้ยฉันไม่เข้าร่วมโครงการหรอก เยอะขึ้นนะ
อืม
เพราะมันวุ่นวายจริงๆนะโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นแบบเล็กๆน้อยๆคนเล็กคนน้อยอะ
ฮะ
เพราะว่าเขาไม่สามารถจะเอาเงินออกมาเป็นเงินสดได้อะ
คือ ใช่ๆๆคือเท่าที่ฟังเสียงเนี่ยครับคนที่จะลงทะเบียนที่เป็นคนเอาเงินไปใช้อะหมายถึงว่าเป็นลูกค้าน่าจะมีพอสมควรพรุ่งนี้ลงทะเบียนแล้วใช่ไหมครับส่วนพ่อค้าแม่ค้า
อืม
เขายังงงๆกับระบบอยู่ เราคนที่เอาเงินไปใช้อะคนที่เราจะไปเขาเรียกว่าอะไรเราเป็นคนซื้ออะ
อืม
ระบบมันไม่ได้ยุ่งยากมันซื้อได้แต่พ่อค้าแม่ค้ามันต้องมีแบบเราต้องไปซื้อร้านนู้นก่อน1 step แล้วจะต้องเอาเงินไปหมุน
อืม กี่ชั้นกี่ชั้นอะไรอย่างเงี้ย เออ
มันหลาย step จนพ่อค้าแม่ค้าเขางงไปหมดแถมแอปก็ยังเป็นแอปใหม่
เออ
แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องใช้ยังไง
ใช่
แล้วคือเข้าใจแหละว่าทางรัฐบาลเขาบอกว่าเขาพยายามที่จะเอาทุกอย่างมารวมในแอปแอปเดียวเป็น
ค่ะ
super app นะฮะ แต่ว่าด้วยความที่มันลงทะเบียนใหม่แล้ว process กระบวนการมันยุ่งยากวุ่นวายปัญหาที่มันตามมาคือถ้าเกิดพ่อค้าแม่ค้าลงทะเบียนน้อยเนี่ยไอ้คนที่จะเอาเงินไปซื้อเนี่ยมันก็จะมีทางเลือกน้อยลงไปด้วยนะ
อืม ใช
แถมยัง่จำกัดพื้นที่อีกต่างหากเนี่ย
พอมีทางเลือกน้อยลงทางเลือกเดียวที่นึกออกตอนนี้ก็คือร้านสะดวกซื้อไง
อาใช่
ใช่ไหมอะเออก็ถ้าวุ่นวายนักไม่รับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปร้านสะดวกซื้อก็ได้แล้วแถวอำเภอเนี่ยมีอยู่ตั้งหลายสาขา
อืม
ใช่ไหม
เนาะเดินไปหน้าบ้านก็เจอแล้ว
ไปสาขา เออใช่ไหมเนี่ยก็ได้ประโยชน์แบบโอ้โฮได้ประโยชน์ก้อนใหญ่เลยทีเดียวล่ะนะคะเรื่องวันเนี้ยมีเสียงสะท้อนมากยิ่งขึ้นของพ่อค้าแม่ขายแต่ว่าดูแล้วรัฐบาลก็คงจะไม่ปรับแก้อะไรแล้วล่ะนะคะโดยหลักการเนี่ยคงไม่ต้องการคงไม่มีการปรับแก้อะไรแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่พ่อค้าแม่ขายบ่นก็คือบ่นก็บ่นไปแหละ
ครับ
แต่ถ้าหากว่า อยากจะมาเข้าร่วมโครงการก็คงจะต้องศึกษาเนาะว่าวิธีการในการที่จะใช้ เงิน Digital Wallet ที่ได้จากลูกค้าชั้นแรกก็คือลูกค้าไปซื้อของจากร้านคุณใช่ไหมคะ
ครับ
ชั้นต่อไปก็คือคุณ ถ้าคุณไม่ได้จดทะเบียนภาษีไม่ได้จดทะเบียนร้านค้านะคะไม่ได้อยู่ในระบบภาษีคุณก็ต้องเอาเงินที่อยู่ในดิจิทัลเนี่ยเอาไปซื้อของอีกชั้นหนึ่ง คุณไม่สามารถจะเอาเงิน
อา
ในดิจิทัลในโทรศัพท์มือถือนั้นออกมาเป็นเงินสดได้ เงื่อนไขนี้แหละทำให้พ่อค้าแม่ค้าหลายคนบอกว่าแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนไปหมุนล่ะ
อืม
ทุกวันเนี้ยเงินที่ใช้เนี่ยไม่ได้เอามาใช้สำหรับเรื่องของการไปซื้อของมาขายเท่านั้น แต่ว่ามันก็ต้องกินต้องใช้ต้องเอาเงินให้ลูกไปโรงเรียนต้องเอาเงินไปทำนู่นทำนี่ต้องเอาเงินไปใช้หนี้รายวัน
อา
เนี่ยแล้วเงินดิจิทัลที่ได้เนี่ยใช้หนี้รายวันได้ไหมไม่ได้
เนี่ย
บางคนต้องจ่ายหนี้รายวันนะใช่ไหมบางคนไปกู้เขามาต้องจ่ายหนี้รายวันน่ะ
อันนี้แหละ ครับอืม
แล้วเงินที่ได้มามันอยู่ในโทรศัพท์มือถือเป็นดิจิทัลเนี่ย แล้วจะเอาออกมาเป็นเงินสดยังไงเอาเงินสดที่ไหนไปจ่ายหนี้ อันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่า
อืม
มันวุ่นวาย พอถ้าวุ่นวายขนาดเนี้ยจะเอายังไงอะ
ครับ
จะร่วมไม่ร่วมอะ ซึ่งรัฐบาลก็แบบก็ไม่ร่วมก็ตกขบวน นะ
อืม
แต่ถ้าร่วมก็ต้องหาทางออกกันว่าแล้วจะหาเงินสด จากที่ไหนเอาไปใช้ นะคะอันเนี้ยก็มันก็เป็นข้อที่ทำให้หลายๆคนเริ่มมีเสียงบ่นแล้วนะคะมีเสียงบ่นแล้วว่ามันยากนะคะร่วมลงทะเบียนมันก็ยาก
ครับ
แล้วก็เรียกร้องหาคนละครึ่ง ตอนนี้ไม่ได้เฉพาะพ่อค้าแม่ค้าไม่ได้เฉพาะคนประชาชนนะ
อืม
ที่คิดถึงลุงตู่คิดถึงคนละครึ่ง
<chuckles>
พ่อค้าแม่ค้าเริ่มคิดถึงคนละครึ่งแล้วนะ เพราะคนละครึ่งมันง่ายอะแล้วมันก็
อืม
ไม่มีอะไรที่มันวุ่นอะไรที่สำคัญคือคุ้นแล้วไงนัทใช่ไหม
ใช่ๆ
เราใช้คนละครึ่งกันมาจนคุ้นแล้วอะพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นแบบคุณลุงคุณป้าที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับเทคโนโลยีแต่พอตอนหลังพอเริ่มใช้มากขึ้นคุ้นเคยมากขึ้นหน้าร้านมี QR code แล้วเขาก็คุ้นเคยว่าอ๋อคนละครึ่งเหรออะโอเคได้ลูกค้าก็สแกนไปสิก็ว่ากันไปสิแล้ววันนั้นก็สามารถจะไปเอาเงินสดออกมาได้เลย
อืม
มันง่ายอะ
เออ
แล้วไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากไม่ต้องมาจำกัดพื้นที่ว่าจะต้องให้ในอำเภอเท่านั้นจำกัดพื้นที่วุ่นวายเนี่ยเริ่มบ่นคิดถึงลุงตู่และคิดถึงคนละครึ่งแล้ว
อืม เนี่ยพอคนคิดเริ่มล้ำลึกเกินไปหมายถึงว่าคนคิดระบบไอ้โครงการ
<chuckles>
Digital Wallet เนี่ยเริ่มล้ำลึกจนเกินไปเริ่มแบบเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมา
อืม
บางทีลืมนึกไปว่า ไอ้ความคุ้นชินของคนที่จะใช้อะ เขาไม่มีพอเขาไม่มีความ
อืม
success ของโครงการมันจะไม่ตามมานะแต่ไม่เป็นไรอะแต่ว่าฝั่งรัฐบาลเองเขาก็ยังมั่นใจว่าโครงการ มันไปได้ มันช่วยกระตุ้นจริงนะฮะแต่ตัวที่วัดผลจริงๆก็คือเดี๋ยววันที่เริ่มใช้ไตรมาส
อืม
4ใช่ไหมน่าจะเริ่มเห็นแหละว่าปัญหามันมีอะไรบ้างนะฮะไม่แน่นะนี่มองในแง่ดีนะฮะว่าช่วงแรกด้วยความที่เราไม่คุ้นชินเราอาจจะรู้สึกแบบของใหม่อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพอใช้ไปสักพักนึงอาจจะชินก็ได้นะ
อืม
นี่พยายามคิดในมุมดีๆขึ้น
คือคนชินน่ะก็ดีหรอกนะคะเพราะดิฉันก็เชื่อว่าคนก็จะชินในการใช้แต่เงื่อนไขของมันต่างหาก
อา
เงื่อนไขที่ ที่มันจะต้องหลายชั้นน่ะ อันนี้ต่างหากที่ทำให้คนที่เป็นพ่อค้ารายย่อยแม่ค้ารายย่อยหาบเร่แผงลอยเล็กๆน้อยๆซึ่งมาเข้าร่วมโครงการได้เขาก็อาจ
อา
จะต้องคิดเยอะนิดนึง นะไอ้เงื่อนไขที่ว่าเมื่อกี้แหละ
อืม
ไอ้เรื่องของการที่ไม่สามารถเบิกเป็นเงินสดได้อะแต่ว่า
ครับ
ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยต้องดูก่อนว่าตกลงแล้วโครงการทำได้หรือทำไม่ได้
ครับ
เอาเงินมาจากไหนต้องขอจุดนี้ก่อน นะคะ
อา
เริ่มต้นที่เรื่องนี้เลยก็แล้วกันนะไหนๆเราคุยเรื่องนี้แล้วขอเริ่มต้นกันที่เรื่องนี้เลยก็แล้วกันเพราะว่าตอนนี้หลายคนออกมาเตือนนะคะว่าอ่ะประเด็นแรกนะคะประเด็นแรกเมื่อวานนี้ก็รายงานไปแล้วกรณีของสสของพรรคไทยสร้างไทยที่ออกมาเตือนว่าการใช้เงินข้ามปีงบข้ามงบประมาณน่ะ
อาได้ ครับ
มันทำได้จริงๆใช่ไหม เพราะว่าในกฎหมายระบุเอาไว้ว่าต้องมีการ
อืม
มีสัญญาผูกพันน่ะซึ่งมันก็เป็นเรื่องของการตีความเพราะว่าฝั่งของรัฐบาลก็มองว่านี่ไงการให้ประชาชนลงทะเบียน เอาไว้ แล้วก็เอาไว้ใช้ในปีงบประมาณหน้าก็คือเริ่มต้นคือ1ตุลาคม2567ใช่ไหมปีงบประมาณ 2568เนี่ยแต่ว่างบมันผูกพันเพราะว่าเขาต้องเอางบของปี67เนี่ยเอาไปใช้
ครับ
ของในช่วงปีงบประมาณ68กฎหมายบอกว่าถ้าจะใช้เนี่ย1ต้องมีเหตุจำเป็นแล้วก็ต้องมีสัญญาผูกพันเขาก็เลยมีการไปตีความว่าก็นี่ไงการให้ประชาชน ลงทะเบียน เอาไว้ล่วงหน้าเนี่ยคือสัญญาผูกพันตามกฎหมายแล้วแต่ว่า
อืม
สสเนี่ยพรรคไทยสร้างไทยบอกไม่ใช่ไม่เข้าข่าย อันนี้ไม่เข้าข่ายสัญญาผูกพันทำไม่ได้อันนี้เขาตีความแบบนี้นะคะคือมันก็เป็นเรื่องของการตีความแต่หมดวันนี้มีอีกหนึ่งคน
ครับ
ที่มาเตือนว่า ถ้าคุณยังทำโครงการถ้าครม.คือตอนนี้เดี๋ยวจะต้องให้ครม.ตามขั้นตอนนะอนุมัติโครงการ Digital Wallet เตือนว่าถ้าหากว่าอนุมัติโครงการ Digital Wallet เนี่ยอาจจะเข้าข่ายประมาทเลินเล่อร้ายแรงก็ได้นะคะ
อืมอืม
คุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะโพสต์ Facebook นะคะบอกว่าคือเมื่อวานเนี่ยมีการประชุมครม.แล้วในการประชุมครม.มีข่าวลือว่า
ครับ
ครม.จะ อนุมัติคือรัฐมนตรีคลังเนี่ยจะเสนอโครงการ Digital Wallet ให้ครม.อนุมัติเมื่อวานนี้ ซึ่งคุณธีรชัยก็มาดักคอไว้ล่วงหน้าว่า ถ้าครม.อนุมัติโครงการ Digital Wallet นะมันจะเกิดปัญหาอะไรยังไงบ้างเลยบอกว่าขอเสนอแนะให้รัฐมนตรีฟัง และขอเสนอแนะให้รัฐมนตรีคลังต้องยืนยันให้ชัดเจนต่อครม.ว่า ได้มีการศึกษาโครงการนี้อย่างถ่องแท้แล้ว กระทรวงการคลังต้องยืนยันให้ได้ว่าระบบการโอนชำระเงินที่จะใช้ในโครงการนี้จะสามารถดำเนินการได้อย่างแน่นอนและได้ผ่านการอนุมัติแล้วจากแบงก์ชาติซึ่งเป็นองค์กรที่กำกับดูแลระบบการโอนชำระเงินของประเทศ คุณยืนยันได้แล้วใช่ไหมว่าแบงก์ชาติอนุมัติ ให้ ใช้วิธีการโอนชำระเงินแบบนี้ยืนยันได้แล้วไหม
อืม
ถ้าหากว่าโครงการนี้ไม่สามารถดำเนินการระบบโอนชำระเงินได้จริงต้องระมัดระวังว่าถ้าครม.ไปอนุมัติค่าใช้จ่ายสำหรับโครงการใดที่รู้อยู่แล้วว่าไม่มีความเป็นไปได้อย่างแท้จริงอาจจะเข้าข่ายประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงและอาจจะต้องรับผิดชอบชดใช้คืนแก่รัฐในภายหลังค่ะอันนี้คือคำเตือนของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังว่ารัฐมนตรีคลังปัจจุบันเนี่ยคุณยืนยันได้แล้วนะชัวร์นะเอาให้ชัวร์นะ
ครับ อ่า
ว่ามันทำได้เพราะถ้ามันทำไม่ได้จริงแล้วคุณไปให้ครม.อนุมัติ ทุกคนที่ร่วมอนุมัติคุณร่วมรับผิดชอบนะ เอาสิ
อืม
เอาสิเอาไหมเอาไหมเอายืนยันไหม
อ่า
แต่โชคดีใช่ไหมนัทที่เมื่อวานเนี้ย ไม่มีการเอาเรื่องนี้เข้าครม.
คือเขาบอกว่าที่ไม่ได้เอาเข้าครมเนี่ยเพราะว่าคือกระบวนการมันผ่านไปแล้ว คือ process ต่างๆที่ จะต้องทำตอนนี้มันก็คือการลงทะเบียนก่อนการลงทะเบียนผู้คนอะไรเงี้ยคือผมดู feel ของรัฐบาลเนี่ยคือตอนนี้ต้องการที่จะเอาจำนวนคนลงทะเบียน เพื่อเอามายืนยันว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ อย่างที่บอกไปว่าเขาตีความว่าพอมีคนลงทะเบียนแล้วก็เอาจำนวน 10,000 บาทคูณไป กี่สิบล้านคนก็คูณไปว่าต้องใช้งบเท่าไหร่แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปแจกแจงรายละเอียดว่าจะต้อง ไปใช้งบก้อนไหนอะไรยังไงอีกทีหนึ่งนะฮะส่วนเรื่อง detail เนี่ยมันเป็น feel เหมือนค่อยๆมา ค่อยๆมาทีละขยักค่อยๆมาทีละขย่อนลงทะเบียนก่อนพรุ่งนี้ลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวค่อยมาต่อว่ารูปแบบการชำระเงินจะเป็นยังไงรูปแบบวิธีการต่างๆจะเป็นยังไงเพราะอย่างเมื่อวานเนี่ยนักข่าวถามคุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังนะฮะ ว่าวันนี้จะมีขอไม่ใช่วันนี้สิเมื่อวานจะมีการเอาตัวของนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเข้าสู่ที่ประชุมครม.หรือเปล่า คุณจุลพันธ์บอกว่าไม่มีการนำเข้าสู่การพิจารณานะเนื่องจากที่ประชุมครม.รับทราบไปแล้วสามารถดำเนินการลงทะเบียนได้วันที่1สิงหาคมและคาดว่าจะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.อีกครั้งหนึ่งเมื่อได้ยอดจำนวนผู้ลงทะเบียนอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็คือเหมือนรอดูตัวเลขว่าตัวเลขออกมาเท่าไหร่ สิ่งที่หลายๆคนเขาอยากจะรู้ก็คือว่าไอ้ process กระบวนการทั้งหมดของคุณเนี่ย มันจะเป็นยังไงบอกมาหน่อยสิ ทำไมปล่อยมาเป็นแบบเหมือนกับซีรีส์ค่อยๆมาทีละตอนทีละตอนอย่างนี้เหรอลงทะเบียนก่อนเดี๋ยวพอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพ่อค้าแม่ค้ามาลงทะเบียนเป็นคิวของกระทรวงพาณิชย์ออกมามีบทบาทในการที่จะแถลงข่าวแล้วเดี๋ยวเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวจะเริ่มใช้จริงก็เดี๋ยวค่อยให้อีกคนมาแถลงข่าวแบบนี้เหรอ มันดูแบบมัน process มันยังไม่จบคุณผู้ชมฮะคนที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์
รู้ไหมว่าทำไมเป็นขยักรู้ไหมว่าทำไมเป็นขยัก เพราะทำไปแก้ปัญหาไป เพราะว่า
อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่
เออเพราะมันยังคิดไม่สุดไงเพราะถ้าคิดสุดแล้วเนี่ยการแถลงข่าวมันจะจบเพียงแค่1ครั้งแถลงใหญ่1ครั้งแล้วควรคนที่แถลงควรจะต้องเป็นแบบนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำไปใช่ไหม
ถูก
แต่อันเนี้ยพอแบบแถลงไปแก้ปัญหาไปแถลงไปเปลี่ยนไป ใช่ไหมแถลงทีก็เปลี่ยนทีแถลงทีเปลี่ยนทีแปลว่าอันเนี้ยยังไม่จบ คิดยังไม่จบ
ก็เวลาที่ใครเขาแบบ ตั้งคำถามเวลามีคนตั้งคำถามนักวิชาการตั้งคำถามแบงก์ชาติตั้งคำถามหน่วยงานนู้นตั้งคำถาม มันก็จะออกมาอีหลอบเดิมว่าโครงการนี้เพื่อประชาชนโครงการนี้เพื่อที่จะเอาเงินไปหมุนเพื่อให้รากหญ้าแต่ไอ้สิ่งที่เขาถามอ่ะ คนที่รับผิดชอบโครงการยังไม่ได้มีใครตอบชัดเจนเลยว่าและไอ้รูปแบบการหมุนจะหมุนยังไง จะใช้ยังไงแอปพลิเคชันที่คุณบอกว่าคุณกำลัง develop อยู่นะตอนนี้ไอ้แอปทางรัฐเนี่ยนะฮะ เราก็ยังไม่เห็น process เลยว่าผมลงทะเบียนสมมติพรุ่งนี้ผมไปลงทะเบียนแล้ว และวันที่1ตุลาคม เข้าสู่ไตรมาส 4ผมจะไปใช้จริงๆเนี่ยผมต้องทำยังไงนะตอนนี้คือมันไม่เห็น process รวมทั้งหมดเลยอะและไอ้ที่เมื่อสักครู่เนี่ยคุณธีรชัยพูดนะฮะเรื่องของไอ้ระบบวิธีการชำระเงินอันนี้เป็นอันเดียวกันกับที่แบงก์ชาติเขาตั้งคำถามกับโครงการนี้ตั้งแต่แรกเลยว่ารูปแบบการใช้จ่ายเงินการชำระเงินของคุณที่วางเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนเพราะตอนนี้ในบ้านเราเนี่ยไอ้เรื่องของระบบการใช้จ่ายเงินเนี่ยแบงก์ชาติเขาเป็นคนดูแล
อืม อืม
แล้วมันจะต้องเหมือนกับถ้าเกิดคุณจะ ทำระบบการจ่ายเงินเนี่ยมันจะต้องมีเงินจริงๆอ่ะนะเงินจริงๆเนี่ย back up อยู่เบื้องหลังนะเพราะว่าตอนแรกเลยมีข่าวว่าจะใช้ตัวระบบบล็อกเชนอ่ะ บล็อกเชนที่อาจจะเป็น คือระบบมันจะคล้ายๆกับไอ้ตัว อะไรนะ พวกบิตคอยน์ต่างๆอ่ะที่มันไม่ได้มีเงิน back up อยู่เบื้องหลังอ่ะซึ่งแบงก์ชาติเขาว่าตกลงรูปแบบการชำระเงินจะเป็นแบบไหนจะใช้ระบบการชำระเงินที่มีอยู่ในปัจจุบันหรือคุณจะ
อืม
ดีไซน์เนรมิตระบบการใช้จ่ายรูปแบบใหม่ขึ้นมาซึ่งถ้าเกิดว่าคุณดีไซน์เนรมิตไอ้รูปแบบการใช้จ่ายใหม่ขึ้นมาเนี่ย มันมีกฎหมายรองรับหรือเปล่าแบงก์ชาติถามตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยแล้วคนในรัฐบาลก็ออกมากระหน่ำแบงก์ชาติว่าแบบ เนี่ยเขามีการคิดเอาไว้เรียบร้อยแล้วแบงก์ชาติไม่เข้าใจแบงก์ชาติเหมือนกับเอาง่ายๆเหมือนแบงก์ชาติไม่รู้ความเดือดร้อนของประชาชนจนตอนนี้แบงก์ชาติ ถ้าเป็นผมเป็นแบงก์ชาตินะไม่ถามก็ได้อะเดี๋ยวฉันรอดูโครงการ
เลิกพูด เลิกพูด
เขาเลิกพูดไปแล้วอ่ะ
อืม อืม
แล้วเนี่ยจนถึงทุกวันนี้
เลิกพูดแล้วเลิกประชุมด้วยนะเลิกพูดเลิกประชุม
ถูก จนถึงทุกวันนี้คุณยังไม่มีคำตอบให้เขาเลยว่าตกลงยังไงฮะ
<laughs> เฮ้ย เออนี่ไงคือเป็นสิ่งที่คุณธีรชัยก็เลยต้องย้ำว่าเอาให้ชัวร์นะ เอาให้ชัวร์นะว่าใช้ได้จริงๆเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยพวกคุณต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบนะคะอะแต่ก็ เมื่อวานนี้ก็ตกลงแล้วก็คือ ก็คือ ส่วนนั้นก็คือผ่านไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมคุณจุลพันธ์ก็บอกผ่านไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
คือตอนนี้มันเหมือนไปถือ step แรกก็คือลงทะเบียนละเดี๋ยวพอได้ยอดลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องงบกันพอคุยเรื่องงบกันเดี๋ยวเอามาคุยเรื่องพ่อค้าแม่ค้าว่าลงทะเบียนยังไงเดี๋ยวกระทรวงพาณิชย์รับผิดชอบไปแล้วเดี๋ยวพอซีนใหญ่จะเริ่มใช้ผมดูไทม์ไลน์เขานะดูไทม์ไลน์ที่จะแถลงคุณหญิงจำได้ไหม24กรกฎาคมที่ผ่านมา
จำได้ที่ทางกระทรวงการคลังมาแถลงใช่ไหม
ที่แถลงอ่ะ ซึ่งมันก็ไม่ครบนะมันก็ตอบคำถามนักข่าวได้ไม่จบนะว่าตกลงแล้ว
ใช่
process ทั้งหมดจะเป็นยังไงวันนั้นนะเดิมทีนายกต้องแถลงด้วยนะนายกก็ไม่มา
จริงคนก็คิดว่านายกจะมาเออ
เขาก็เลยเก็บซีน ก็เลยเก็บซีนนายกเอาไว้ให้ว่าเดี๋ยวเอาให้นายกไปแถลง วันสุดท้ายก่อนจะ launch โครงการสมมุติพรุ่งนี้วันที่1 ตุลาคมเริ่ม
มาจริงใช่ไหมนัทมาจริงใช่ไหมเพราะนักข่าวไปถามนายกวันรุ่งขึ้นน่ะ
มาจริง
บอกว่าอ้าวนายกจะมาแถลงวันสุดท้ายไหมนายกบอกว่า ดูก่อน นายกใช้คำว่าขอดูก่อน
ไอ้คำว่าขอดูก่อนของนายกเนี่ยมันตีความได้หลายอย่างนะหนึ่งดูก่อนคือคิววันนั้นผมว่างหรือเปล่าหรือดูก่อนว่าผมจะรอดคดีหรือเปล่า
<laughs> เออๆๆน่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่า แต่ก็เนี่ยแหละคือการแถลงค่อยๆทยอยแถลงไปแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้สังคมเริ่มไม่มั่นใจแล้ว ว่าตกลงแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะกำหนดไทม์ไลน์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะในการแถลงของกระทรวงการคลังเมื่อ 24 ที่ผ่านมาแต่ว่ามันจะไปต่อไปรอดหรือไม่ แต่ทีนี้เนี่ยมาดูอารมณ์ความรู้สึกของ พ่อค้าแม่ค้ากันหน่อยก็แล้วกันนะคะเพราะว่า
ครับ
ส่วนสำคัญเนี่ยมันก็ต้องมีส่วนของพ่อค้าแม่ค้าด้วยว่าจะทำให้โครงการนี้กลายเป็นพายุหมุนได้จริงหรือเปล่าเพราะเขาต้องการให้มีพ่อค้าแม่ค้ามาเข้าร่วมโครงการเยอะๆเงิน 10,000 บาทก็จะได้แบบใช้จ่ายกันไป แบบมากมายนะคะแต่ถ้าร้านค้ามองว่ามันวุ่นวายมันยุ่งยาก
อืม
ไม่ลงทะเบียนดีกว่า อันนี้ความคาดหวังของรัฐบาลก็จะลดน้อยลงไปแล้วในหนึ่งระดับเนี่ยนะคะ
ครับ
ทีนี้ นักข่าวเนี่ยเขาก็ไปลงพื้นที่นะ เขาก็ลงพื้นที่ ทีนี้ไปดูทางโคราชนะคะ เขาก็ไปสอบถามร้านค้า
อา
เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวช่วงเนี้ย เขาก็จะเปิดให้ร้านค้าลงทะเบียนแล้วนะคะ เขาจะมีการเปิดให้ลงทะเบียน3ช่วง ช่วงสิงหาคมก็จะเป็นลงทะเบียนกลุ่มร้านค้าปลีกค้าส่ง กันยายนก็จะเป็นการลงทะเบียนในกลุ่มร้านค้าซัพพลายเออร์ แล้วก็ตุลาคมเป็นการลงทะเบียนร้านค้าทั่วไป นะคะ ปิดการลงทะเบียนร้านค้าคือ1พฤศจิกายน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนสิงหาคมนี้ร้านค้าก็ต้องตัดสินใจแล้วว่าตกลงจะลงทะเบียนหรือไม่ลงทะเบียน นักข่าวเนี่ยก็ไปสอบถาม ไปที่โคราชนะคะ ไปสอบถามร้านค้าขนาดเล็กแล้วก็ร้านค้าส่งในพื้นที่โคราช
ครับ
ก็พบว่า ร้านค้าส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจระบบเลยอะ ว่า ตกลงระบบมันคืออะไรวะ
อืม
ไอ้1ชั้น2ชั้น3ชั้นที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร คือฟังก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ จึงทำให้หลายหลายร้านลังเลค่ะ แล้วก็ยังไม่ค่อยให้ความสนใจที่จะมาร่วมลงทะเบียนในโครงการ Digital Wallet มากนัก นะคะ ขณะที่พอไปถามเจ้าของร้านขายของชำในพื้นที่หนึ่งอยู่ที่ตำบลโคกกรวด ก็บอกว่าสำหรับโครงการ Digital Wallet 10,000 บาทเนี่ย ในส่วนของร้านค้า ผมอาจจะไม่ลงทะเบียนนะ เพราะคิดว่า
อืม
เงื่อนไขไม่สะดวกแล้วก็ยุ่งยากสำหรับร้านค้าขนาดเล็ก
ครับ
เพราะอะไร เพราะว่าร้านค้าของผมจำเป็นต้องใช้เงินหมุนอยู่ทุกวันนี่ไง
เออใช่
ความ สาระสำคัญมันอยู่ตรงเนี้ย เงื่อนไขสำคัญมันอยู่ตรงเนี้ย ร้านค้าเล็กๆเนี่ยเขาต้องใช้เงินหมุนทุกวัน ไม่สามารถจะเอาเงินจาก Digital Wallet ของลูกค้าไปเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ เพราะนอกจากจะต้องซื้อสินค้าทุกวันแล้ว
ครับ
ค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำค่าไฟล่ะ ผมจะเอาเงินจากไหนอะ
อืม
นี่ไง
ครับ
นี่คือเงื่อนไขสำคัญที่ ร้านค้าเล็กๆเนี่ย มันอยู่ไม่ได้ถ้ามันไม่มีเงินสดอะ
ครับ
ใช่ไหม เขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นผมไม่เข้าร่วมโครงการก็แล้วกัน แล้วก็ไม่แน่ใจว่าร้านขายของส่งร้านประจำที่เราไปซื้อจะเข้าร่วมโครงการด้วยหรือเปล่า นี่ก็เป็นเงื่อนไขสำคัญนะคะ
อืม
เพราะอะไร ย้อนกลับไปอีกทีนะ ถ้าดิฉันเป็นแม่ค้า
ครับ
เป็นร้านย่อยนะ ดิฉันเป็นแม่ค้า พอดิฉันได้เงินจากลูกค้ามาปุ๊บ ในแต่ละวันดิฉันจะต้องเอาเงิน Digital Wallet ของดิฉันเนี่ยไปซื้อวัตถุดิบ เพื่อเอามาขายของในแต่ละวัน
ครับ
แล้วถ้าร้านที่ฉันซื้อประจำเขาไม่ได้เข้าร่วมโครงการด้วยอ่ะ แล้วเงินดิจิทัลที่ดิฉันมีจะมีประโยชน์อะไรอะ แปลว่าดิฉันจะต้องหาเงินอีกก้อนหนึ่งเป็นเงินสด
อืม
เอาไปซื้อของเพื่อเอามาขาย เพื่อจะรับเงินเป็นดิจิทัลวอลเล็ตอย่างนั้นเหรอ
อา
เนี่ยมันมีข้อจำกัดตรงเนี้ยค่ะเขาบอกอุ๊ยถ้าอย่างงั้นเนี่ย มันก็แย่นะเพราะอะไรร้านค้าส่งในพื้นที่อะมีน้อย ถ้าต้องเดินทางเอาเงินดิจิทัลวอลเล็ตไปใช้ในตัวเมืองก็เปลืองน้ำมันไหมอะ
ครับ อืม
ยิ่งกว่านั้นในพื้นที่ยังมีร้านสะดวกซื้อซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเข้าร่วมโครงการหรือเปล่า ซึ่งหากร้านค้าย่อยๆของตน เป็นแบบนี้ก็จะถูกแบ่งลูกค้าไปอีก กลายเป็นว่าอ้าวลูกค้าอ้าวร้านลุงไม่รับเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปซื้อร้านอื่นก็ได้เนี่ย
อา อืม
กลายเป็นว่ายอดขายก็จะลดน้อยลงไปอีก แล้วเขาบอกเลยว่า
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับโครงการรัฐบาลที่ผ่านมาอย่างคนละครึ่ง ตนคิดว่าคนละครึ่งดีกว่าสะดวกกว่า สามารถจะขึ้นเงินสดได้ทันทีเงื่อนไขไม่ยุ่งยากแล้วยังสามารถกระจายรายได้ไปสู่ชุมชนในพื้นที่ได้อย่างจริงจังค่ะคุณเนี่ยชาวบ้านเขายังรู้เลยอะ
เนี่ย
อันนี้เป็นความรู้สึก ของคนในพื้นที่ว่า เราได้เงินดิจิทัลมาจากคนละครึ่งอะเราก็เอาไปถอนเป็นเงินสดได้เลยแล้วเงินมันก็ลงมาสู่ร้านค้าย่อยใช่ไหมเพราะว่า
ครับ
เงื่อนไขในโครงการคนละครึ่งคือร้านสะดวกซื้อใช้ไม่ได้ถูกไหมคะ
อา
เขาเอาไว้ใช้สำหรับ
จริงจริง
ร้านหาบเร่แผงลอยเท่านั้น เพื่อให้คนเอาเงินไปใช้แล้วหาบเร่แผงลอยจะได้ประโยชน์ชาวบ้านจะได้ประโยชน์จากโครงการนี้นะคะ
ครับ ครับ
ขณะที่เจ้าของร้านอีกร้านหนึ่งซึ่งก็เป็นร้านค้าส่ง ชุดนักเรียนรายใหญ่แล้วก็เป็นร้านค้าปลีกคือร้านใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งในเขตเทศบาลโคราชนะคะ บอกว่าสำหรับโครงการ Digital Wallet ที่จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนร้านค้า1สิงหาคม ตนมองว่ายังไม่มีความชัดเจนในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของการใช้จ่ายของประชาชนว่าจะให้ใช้ยังไง เบิกออกมาเป็นเงินของร้านค้าที่รับเงินดิจิทัลมาก็ค่อนข้างยุ่งยาก เพราะว่าบางร้านมีความจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินมาหมุนเวียนในร้านค้า ถ้าเกิดว่าการเบิกจ่ายเงินล่าช้าหลายเดือนอันเนี้ยส่งผลคือสายป่าน ยาวไม่พอ เบิกเป็นเงินมาไม่ได้ยังไงอะ
ครับ
เนี่ย
อืม
ซึ่งเรื่อง ข้อสงสัยเหล่านี้ ไม่มีหน่วยงานไหนของรัฐมาบอกให้ประชาชนรับทราบอย่างละเอียดเลย ต้องไปหาข้อมูลตามข่าวสารที่กระจัดกระจายอยู่ตามโซเชียลและตามสื่อเอาเอง คืออันเนี้ย
ซึ่งข่าวสารก็ไม่มีด้วย <chuckles>
คือฟังจากการแถลงของกระทรวงการคลังก็ยังแบบงงๆ เพราะว่าแถลงก็ยังไม่ค่อยละเอียดมากนัก แล้วให้เราไปหาสรรหาข่าวมาอ่านเอง
อา
เพราะว่าจะไปถามหาจากใคร ก็ไม่มีใครบอกได้ แล้วที่สำคัญคืออันเนี้ยมีโอกาสที่ชาวบ้านจะเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้นะ ใช่ไหม ถูกเปล่า
จริงๆ
แล้วมิจฉาชีพมันหาช่องอะ
เออ
มันหาช่องทางมันแบบว่า อ๋อ ตอนนี้รัฐบาลให้ข้อมูลไม่ครบ เราก็อาศัยช่องทางเนี้ยจัดการเลยก็แล้วกัน นี่นะ เปิดลงทะเบียนแล้วนะ
เออ
เอา คลิกลิงก์ได้เลยลงทะเบียนแล้ว ซึ่งชาวบ้านบอก
อา
อ้าวเหรอ ลงทะเบียนแล้วเหรอ เนี่ย กลายเป็นช่องให้มิจฉาชีพมันไปจัดการกับประชาชนเรื่องนี้ได้เลยนะคะแล้วเขามองแบบนี้เขามองว่า
เนาะ เนี่ยลงทะเบียนพรุ่งนี้แล้วยังไม่มีอะไรความชัดเจนชาวบ้านก็งงๆเหมือนแบบ
ค่ะ ชาวบ้านยังงงๆอะค่ะ และชาวบ้านเขามองแบบนี้นะ เขาบอกว่า เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นการอัดฉีดเงินใดๆลงมาก็ควรจะให้มีสภาพคล่อง
อา
ไม่ควรมีขั้นตอนอะไรยุ่งยาก ถ้าเทียบกับโครงการก่อนๆ
อืม
เช่นโครงการคนละครึ่ง ประชาชนสามารถนำเงินมาใช้จ่ายซื้อของได้เลยทันที และทางร้านก็สามารถเอาเงินไปหมุนต่อได้เลยทันทีเช่นเดียวกัน
อา
โครงการนั้นน่ะ เรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีมาก ต่างจากโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตที่ขณะนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะสามารถใช้จ่ายอะไรได้บ้าง จึงทำให้ร้านค้าต่างๆไม่ค่อยสนใจมากนัก
ครับ
นี่คือความเห็นของประชาชนค่ะ
อื ม ครับ